Beetje minder. Ik nog een video, een video. นก
Zo.
ชีวิต 30 ปีในเบลเยียม มุมความรู้นี่ก็สำคัญ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาต่อ EP 3 นะคะ มุมความรู้เนาะพี่เขาฝากเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวนี้ปัจจุบันเนาะ ไม่เหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนเนี่ยเปรียบเทียบยายจ๋า 20 ปี หลวงเขาไม่บังคับนะคะ3 ปีขอสัญชาติได้ คุณอยู่ได้มีสามีค้ำประกันเซ็นค้ำประกันก็ได้ สัญชาติแล้วเนาะ เมื่อรุ่นยายจ๋านะคะ รุ่นพี่เขาก็เช่นกัน แต่ปัจจุบันเนี่ย นะ ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นภาคบังคับ คนแต่งงานมา แล้วสมัยก่อนนี่ยายจ๋าจะพูดเสมอใครอยากได้ ใครอยากมาทำงาน มีคนถามว่ายายจ๋าฉันอยากมาทำงานเบลเยียมเนาะ ยายจ๋าก็จะบอกหาผัวฝรั่งเบลเยียม แต่งงานเราได้ทำงานนะคะ แต่เดี๋ยวนี้อยากบอกว่า ความรู้เป็นจุดสำคัญ เราได้ภาษาอังกฤษมาจากบ้านสมัยให้คิดซะว่าเราเรียนรู้ภาษาอังกฤษเพื่อหาผัวฝรั่ง แต่พอเราแต่งงานมาอยู่เบลเยียมหรืออยู่ประเทศไหนๆนั้นๆก็ตามนะคะ เราต้องมาหาความรู้ของประเทศเขาเพื่อที่จะได้ ขอสัญชาติเพื่อที่จะยืนหยัดอยู่ตรงนี้ได้ถาวรนะคะ การที่เราแต่งงานแล้วเราจะทำงานมันทำได้ ถ้าเราได้บัตรประชาชน 5 ปีแล้ว มันก็ไม่เกิน 2 เดือน 3 เดือนเนาะ มันทำได้ แต่เดี๋ยวนี้หลักค้ำประกันไม่ใช่แค่ผัวเซ็น แล้วเรา จะถือสัญชาติเบลเยียมได้นะคะ ถ่ายบัตรประชาชนใบที่2เนาะที่ว่าจะได้อยู่ เขาเรียกว่าวีซ่าถาวรนะคะ เราต้องเรียนจุด 2.1 นะคะปัจจุบันเนาะอันนี้แหละพี่เขาบอกเน้นเลย เมื่อก่อนเนี่ยลุยกันแบบชนิดที่ว่าปูปูปาปา พึ่งผัวนะ ตัวยายจ๋าอยู่ 3 ปีหลัง 3 ปีขอสัญชาติ ก็คือแจ้งอำเภอ เพราะว่าสมัยก่อนเขาใช้ผัวค้ำประกัน พอ 3 ปีขอสัญชาติเสร็จยายจ๋าก็ไปเดินทางเอาเรื่องลูกตามมานะคะปัจจุบันนี้หลายสิ่งหลายอย่างยากขึ้น แต่ว่าลูกยังเล็กในมุมมอง ในเบลเยียมนะคะ พูดมุมแค่เบลเยียมเนาะยังง่ายสำหรับลูกตามแม่นะคะ แล้วหนึ่งสิ่ง หลักข้อควรระวังนะคะตอนนี้เนาะก็คือ ถ้าเรามา แล้วภาษาเรายังไม่ได้ เราสอบ วีซ่าถาวรไม่ได้หรือว่าขอสัญชาติอยู่ที่นี่ไม่ได้มันจะเป็นปัญหาใหญ่มีเคสหนึ่งนะคะที่เขามาพูดคุยใน Facebook เดี๋ยวนี้ก็เงียบไปน่าจะเรียบร้อยแล้วเนาะมาอยู่3 ปีเรียนไม่จบทีนี้ไม่รู้ทำผิดอะไรอาจจะเกี่ยวกับงานเพราะว่ามันพูดไม่หมดเนาะยายจ๋าเชื่อเลยนะคะว่าถ้าโดนปรับเนี่ยมันน่าจะมีปัญหาใหญ่ในมุมมองหลบๆหลีกๆนะคะมันก็เป็นเรื่องที่อันตรายเช่นกันเพราะฉะนั้นนี่แหละเป็นสิ่งหนึ่งที่ยายจ๋ามาอยู่สามีนี้จะกลัวมากๆตอนที่ยังไม่ได้บัตรประชาชน หลอยไปห่อปอเปี๊ยะนะคะแต่ห่ออยู่บ้านเนาะ สามีจะกลัวมากห้ามเกิดอะไรขึ้นโดยเด็ดขาดถ้าเธอติดอะไรนะสแตมป์แดงเธอจะไม่ได้อยู่ที่นี่ฉันจะไม่ได้แต่งงานกับเธออะไรนั่นนี่นะคะเป็นคนที่ซื่อตรงเนาะเพราะฉะนั้นทำอะไรทำให้มันถูกล็อกนะคะถ้าเรามาแล้วไม่รีบร้อนกับครอบครัวจนเกินไปหรือสามีช่วยเหลือครอบครัวแล้วพยายามเอาความรู้ให้กับตัวเองหนึ่งให้กล้านะคะความกล้าของเรานี่แหละมันจะได้ความรู้เพิ่มเพราะการเรียนอยู่แต่ในโรงเรียนแล้วกลับมาคุยกับผัวแล้วก็ลูกครัวในบ้านมันจะเป็นภาษาบ้านภาษาผัวเมียมันจะไม่ค่อยได้แต่ถ้าคนที่ออกสัมผัสหรือว่าออกไปช้อปปิ้งซื้อของ เดินช็อปด้วยตัวเองโดยที่ไม่มีสามีกล้าถามกล้าพูดกล้าพูดที่จะผิดช่วยถามข้อสงสัยฝรั่งมันก็จะช่วยเข้ามานะคะนี่เนาะพี่เขาบอกเลยว่ามันเป็นหลักค้ำประกันที่สำคัญในปัจจุบัน เนาะไม่ว่าอยู่ประเทศไหนถ้าเกิดว่าเราเจอสามีให้เราเซ็นอะไรมันก็เป็นข้อควรระวังเพราะพี่เขาก็มีปัญหาตอนเลิกกับแฟนคนแรกก็ต้องให้ เพื่อนแฟนเข้าใจไหมอ่ะการเลิกกันแล้วทีเนี้ยความไว้ใจมันก็ไม่มีใช่ไหมมันก็ต้องหาคนช่วยเหมือนที่ พี่ อีกสองคนที่เคสผัวตายแล้วไม่ได้อะไรนะเอกสารทุกอย่างก็ต้องหอบมาให้เพื่อนนะเพื่อนที่มีสามีช่วยอ่านแต่ว่าเราก็ช่วยกันอยู่แล้วเนาะทีเนี้ยการช่วยเพื่อน ก็ใช่ว่าจะช่วยได้ตลอดเวลานะคะนั่นเป็นหัวใจต้องเข้าใจกันทั้งสองฝ่ายเนาะชีวิตในต่างแดนถ้าสามีของเพื่อนเข้าใจก็ถือว่าบุญหลายสายยาวนะคะแต่ถ้าสามีของเพื่อนทำเราหาเรื่องมีเรื่องราวแล้วไปหาเพื่อนพึ่งเพื่อนทำให้เพื่อนมีปัญหากับครอบครัวมันก็เป็นเรื่องใหญ่นะคะมันเกิดขึ้นมาแล้วเนาะก็อยากมาเล่าสู่กันฟังนะคะเพราะฉะนั้นพื้นฐานแต่ว่าสาวๆสมัยนี้เอาจริงว่า เก่งนะคะพื้นฐานก็คือมีความรู้ภาษาอังกฤษมาอยู่แล้วเนาะอันนี้คือความมั่นใจไม่เหมือนรุ่นเราเก่าๆนะ ประเภทที่มาตายดับหน้าฝากชีวิตแขนคอไว้ฝรั่งนะสมัยนู้นนะ <laughs> เนาะโอ้ย <laughs> นะแต่สมัยนี้เด็ดกันทุกคน เด็ดกันทุกคนนะคะใจเด็ดใจถึงเนาะใจสู้นะคะเนาะมีความกล้ามากกว่ารุ่นก่อนนะรุ่นก่อนเนี่ยโหกว่าจะทิ้งได้แต่ละคนนะเจ็บปวดแม้กระทั่งเจอผัวไม่ดีก็ตามนะกว่าจะเข้มแข็งกว่าจะก้าวเดินออกมาได้โหทนจนเหลือทนยิ่งกว่านะไม่รู้จะเอาคำไหนมาเปรียบเทียบแต่ปัจจุบันนี่โห ผิดใจนิดเดียวปี๊ดนะไม่สมหวังเหรอหาใหม่นะคะนี่คือความมั่นใจของสาวๆรุ่นหลังเนาะ แต่ก็เป็นสิ่งดีนะคะถ้าคุณใจเด็ดพอ ถ้าคุณรอบคอบพอนะคะถ้าคุณมีความสามารถที่จะเดินมันก็เป็นโอกาสของทุกๆคนเนาะไม่ว่ากันนะคะชีวิต บางคนได้สามีมาดีแต่เงินทองมันไม่ได้เหมือนกับตอนจีบกัน แล้วก็ไม่อยากที่จะสู้ชีวิตที่ว่ากัดก้อนเกลือกินต้องมาลุกสู้ทำด้วยกันเขาก็ทิ้งมันก็ไม่ผิดนะคะเนาะแล้วฝรั่งคนที่ดีแล้วเจอหญิงไทยที่ ทิ้ง โดนทำร้ายเพียงแค่ไม่มีเงินพอให้เมียช่วยเหลือครอบครัวได้อันนี้ก็น่าสงสารนะเราอยู่ตรงนี้จนเป็นมีความรู้สึกที่เราเห็นทั้งสองด้านนะเราเห็นทั้งสองด้านว่า ชีวิตอ่ะ ฝรั่งดีเงินไม่พอใจไม่ถึง พึ่งไม่ได้คำว่าพึ่งไม่ได้นี่คือครอบครัวพึ่งไม่ได้นะ <laughs> คิดให้ดีไม่ใช่เมียพึ่งไม่ได้นะสำหรับเมียเนี่ยเอาจริงเหมือนยายจ๋าเนี่ยถ้าไม่ทำงานนะสำหรับยายจ๋าและลูกเนี่ยสามีเลี้ยงได้เพราะปัจจุบัน20ปีมาเขาก็เลี้ยงอยู่แล้วสำหรับเราตรงนี้นะคะแต่คำว่าครอบครัวเนี่ย ครอบครัวพึ่งไม่ได้เนี่ยหลายคนตัดใจยอมเลิกยอมทิ้งฝรั่งดีเพื่อที่จะทำงานนะคะหาเงินเพิ่มสารพัดแหละหาลู่ทางที่จะหาเงินในต่างประเทศเพื่อที่จะไปถมหลุมให้เต็มก็คือสร้างให้ครอบครัวตัวเองมีความสุข บางคนภูมิใจที่ได้ทำก็ดีใจด้วยนะคะภูมิใจที่ได้ทำได้ดูแลและก็ยอมสละชีพ ขอพูดคำนี้เลยนะ สละชีพเพื่อสร้างให้ครอบครัวมีความสุขแต่ไม่นึกถึงหัวใจตัวเองอ่ะ มันมีมาเยอะเพื่อนยายจ๋าหลายคนก็ทำนะคะเพื่อทำงานในส่วนที่มันหาเงินได้เยอะมากกว่าอาชีพการทำงานนะคะไม่ว่าทำงานเป็น หากินเนาะผู้หญิงหากินหรืออะไรก็ตามมันเป็นอาชีพอย่างหนึ่งในยุโรปเรานะอันเนี้ยเอาจริงข่าวที่ออกสวีเดนมันมีทุกที่จริงๆแล้วอย่ามาเหยียบย่ำหรือดูถูกกันเลยนะคะถ้าคุณมีความสามารถนั่นต่างหากคือหัวใจแต่ถ้าเราไม่มีความสามารถเราไม่ได้เลือกตรงนั้นก็อย่าไปดูถูกเขา เพราะรู้ไหมว่าสิ่งที่เขาเจอสารพัดเช่นกันนะคะยายจ๋ามีเพื่อนทุกอาชีพ ยายจ๋ามีเพื่อนทุกอาชีพแล้วเพื่อนก็ถามเหมือนกันว่าไอ้จ๋ารังเกียจฉันไหมเราบอกไม่เกี่ยวงาน นั่นคืองานที่คุณเลือกแล้วคุณยังทำได้ดีแล้วได้เงินเยอะ แล้วได้ช่วยเหลือครอบครัวได้ขอเพียงแค่คุณมีความสุขอย่าได้แคร์คำดูถูกของคนอื่น อยู่ที่ไหนเขาก็ขายอยู่ที่ไหนเขาก็ทำอยู่ที่คนเลือก ทัศนะมุมมองของแต่ละคน เราทำดีแทบตายนะคนไม่ชอบยังไงก็ไม่ชอบมันก็มีคำติอยู่ดี นะแต่หัวใจของคนเหล่านี้เอาจริงนะไปดูครอบครัวของเขาสิ อันนี้พูดตรงๆหัวใจของคนเหล่านี้ที่ทำงานต่างแดนมาจนตรงนี้มีหน้าที่ทำงานมีหน้าที่ขายมีหน้าที่เก็บเงินส่งครอบครัวไปดูครอบครัวของเขาสิพวกเราเนี่ยยังช่วยเหลือครอบครัวตัวเองได้ไม่เท่าครึ่งของเขาเลย เพราะฉะนั้นอย่าดูถูก นะฮะเพราะฉะนั้นอย่าดูถูกกันถ้าคุณไม่มีความสามารถเอาตรงๆแบบนี้นะเนาะอย่าโลกสวยนะอาชีพมันคืออาชีพ ถ้าคุณเลือกแล้วคุณก็อย่าได้แคร์ยายจ๋าก็บอกเพื่อนแบบนั้นเนาะนะมันเป็น ทางเลือกของแต่ละคนมันแตกต่างถามว่าทุกข์ไหมอยู่ในใจในความรู้สึกที่ต้องทำงานตรงนั้นถ้าเขามองเห็นเม็ดเงินที่เขาต้องสร้างต้องทำได้มากกว่าขนาดนี้มันถึงจะพอกับครอบครัวของเขานะคะเขาเป็นผู้เสียสละชีพเพื่อที่จะรักษาครอบครัวให้มีความสุข พวกเราทำเท่าไหร่เราก็จงภูมิใจที่เราทำได้เหมือนยายจ๋าทำงานล้างส้วมยายจ๋าดูแลครอบครัวยายจ๋าก็ดูแลเท่าที่ยายจ๋าทำได้นะคะเราก็มีความสุขและอย่าลืมหนึ่งข้อนะคะ แบ่งปันเก็บไว้ให้ตัวเองด้วยเพราะสิ่งที่เราให้ไปอย่าหวังว่าให้ใครมาเก็บให้กับเรา นี่คือพื้นฐาน ที่เราควร กฎเกณฑ์หรือว่ามีกฎเกณฑ์ให้กับตัวเองมี limit มีขีดจำกัด นะมีสัดส่วนให้กับตัวเองเผื่อในวันข้างหน้าถ้าเราลำบาก ไม่ใช่ว่าเราทุ่มเราเท ให้ทุกๆคนแล้วพอสุดท้ายจะมารอให้เขามาช่วยเรา แค่วันนี้เราย้อนมองไปหาทุกๆคนที่เราช่วย เขายังไม่รอดเลย ไม่รู้เป็นไงเป็นอย่างนั้นกันไหมนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละเป็นจุดหลักเกณฑ์ที่เราจะต้องมอง ว่า ตัวเราเนี่ย นะเป็นผู้ให้ไม่ว่าหน้าที่ไหนการงานไหนอาชีพไหนนะคะ เราจะต้องมี limit กฎเกณฑ์ไว้ให้กับตัวเองในส่วนหนึ่งเพื่อวันหนึ่งที่เรา ทำไม่ได้แล้วไม่มีแรงที่จะทำงานแล้วเจ็บป่วยแล้วเราก็จะได้มีที่พักผ่อนหย่อนใจหรือว่ามีส่วนไว้คอยรักษา สุขภาพกายใจของตัวเองโดยที่จะไม่มาทุกข์ว่า คนนั้นเราให้ไปเยอะแล้วเนาะเดี๋ยวเขาก็ต้องมาตีคืนให้กับเราบ้างแหละคนนี้เนาะเขาก็อาจจะมาคืนให้กับเราอันเนี้ยตัดออกไปจากสมองเลยนะคะพี่น้องคะ ตัดออกไปจากสมองเลยนะคะแล้วเราจะไม่ทุกข์ เนาะเพราะ เอาง่ายๆว่าสิ่งที่ผ่านมา มันผ่านไปแล้ว วันนี้ชีวิตเรายังอยู่ ถ้าเรายังไม่ทันได้เก็บกรรมให้กับตัวเองวันนี้เราก็ต้องลุกมาเก็บมากำไว้ให้กับตัวเองเพราะเราแก่ลงทุกวัน นะแก่แก่แก่ลงทุกวันแล้วแก่แล้วก็โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอยู่ดีๆมาป่วยเนี่ยนั่งอยู่บ้าน4 เดือนแล้วเนี่ยหงุดหงิดอารมณ์เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเป็นสภาพที่มันต้องเกิดขึ้น สักวันหนึ่งกับทุกๆคน นะ เอาความจริงนะคะเพราะฉะนั้นมันไม่สนุกเลยยามเราป่วยสมมติว่าถ้าไม่มีเงินในกระเป๋าเลย ยามเราป่วยมองไปทางไหนที่ต้องมาเหลียวมองว่าเฮ้ยเขาจะรู้สึกส่งมาให้เราบ้างไหมเนาะมันจะทุกข์มากยิ่งกว่านี้นะคะ เนาะนี่แหละคือหัวใจชีวิตในต่างแดนพี่เขาก็พูดเสมอว่า1ความรู้นะ2หลักค้ำประกันของตัวเองงานที่นี่โชคดีนะที่เรามีงานประจำแล้วมันจะมีประกันนั่นประกันนี่แต่อย่าลืมว่าไม่มีอะไรได้มาฟรีในต่างแดนนะคะประกันสุขภาพเราก็ต้องจ่าย หลายๆคนบอกว่าอยู่เมืองนอกป่วยฟรีรักษาฟรีโรงเรียนฟรีเด็กโรงเรียนไปเรียนน่ะโอเคฟรีแต่ค่าอุปกรณ์ทุกอย่างพ่อแม่ก็จ่ายนะคะเนาะ เรื่องบัตรประกันสุขภาพ <coughs> อย่าลืมว่าเราทำงานเราจ่ายนะคะประกันสุขภาพประกันสังคม ประกันคนตกงานสารพัด เนี่ยตอนนี้ยายจ๋าป่วยยายจ๋าก็กินเงิน ประกันสุขภาพเพราะเราทำประกันไว้นะคะพี่น้องขาเหมือนประกันสังคมบ้านเราที่เราจ่ายรายเดือน <coughs> เฮ้ยขอโทษขออภัยนะ เฮ้ยที่เราจ่ายรายเดือนเนาะ นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องรอบคอบกับตัวเอง การมีบัญชีเป็นของตัวเองนะคะทำงาน มีหลักค้ำประกันเป็นของตัวเองอายุการทำงาน เงินฝาก นะคะ เงินเกษียณมันก็ได้ตามอายุของการทำงานนะคะอยู่ต่างแดนเนาะเพราะว่าโควต้าของเขาอย่าลืมว่าเบลเยียมพูดแค่เบลเยียมนะคะปัจจุบันก็45 ปีอายุของคนหนึ่งที่ต้องทำงานคนแก่ฝรั่งที่เขาปลดเกษียณเขาสะสมเต็มที่มันจะบอกว่าได้เท่านี้เท่านี้เท่ากันไม่นะคะอยู่ที่เขาจ่ายว่า <coughs> โอ้ย <coughs> ขอโทษขออภัยจะจบไหมอยู่ที่เขาจ่ายเสียแต่ละเดือนแต่ละปีของเขาสะสมไว้มากน้อยเพียงใดนะคะบางคนแทบจะไม่มีเลยนะคะเงินประกันเพราะว่าอยู่ที่เขาเลือกเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้ใช่ว่า คนแก่เกษียณ จะได้เงินเดือน เกษียณสูงเท่ากันทั้งหมดนะคะอันนี้คือสิ่งที่อยากมาเล่าสู่กันฟังเนาะบวกลบคูณหารบางคนได้ไม่ถึงพันก็มีนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละคือสิ่งที่เราควรรู้และเข้าใจการที่ทำงานของเราเอง ชีวิตสู้ด้วยหลักของตัวเอง นะคะไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นมันก็เป็นพื้นฐานที่ป้องกันตัวเองนะความรู้เราจะได้ไม่เสียเปรียบนะอยู่ที่นี่ดีอย่างนะคะเรารู้กฎรู้เกณฑ์มันจะมีการช่วยเหลืออย่างนั้นอย่างนี้ก็เพราะเราฟังเราพูดเราเรียนรู้นะคะเรากล้าที่จะถามกล้าที่จะปรึกษา เนาะเราถึงจะได้สิ่งเหล่านั้นมาให้แก่ตัวเองเพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าฝากชีวิตเราไว้แค่เพียงสามีสามีพูดอะไรเชื่อหมด นะสามีชี้ ทางนี้เราก็เดินทางนี้นะคะเดินทางเดียวถ้ารักกันยันเราตายก่อนก็ถือว่าวาสนาดีไปแต่ถ้าเขาตายก่อนความลำบากมันจะมาตกกับเราถ้ามีอะไรให้ปรึกษาถามไถ่นะข้อไหนควรข้องใจเราถามได้คุยได้เราจะได้รู้ล่วงหน้าเพื่อป้องกันตัวเองในวันข้างหน้านะคะอันนี้ก็เป็นคำฝากที่พี่เขาฝากมาแล้วก็เป็นคำพูดที่ความคิดยายจ๋าก็ได้เก็บเรื่องราวพวกนี้มาจากประสบการณ์ของพี่ๆมาพัฒนาตัวเองมาถามสามีพูดคุยกับสามีทุกๆเรื่องถ้าเกิดอะไรขึ้นนะคะนี่ก็ต้องขอบคุณทุกๆประสบการณ์เช่นกัน ที่ทำให้เรามีแนวทางเสมอแต่ เขาเรียกว่าเสมอแต่ก็ไม่เสมอไปนะคะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะกฎหมายมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่ทีนี้เราอยู่ตรงนี้เราก็ต้องเรียนรู้กับมันเรื่อยๆในทุกๆวัน นะเพื่อให้ตัวเองปลอดภัยนะคะเนาะเพื่อให้ตัวเองมีทางออก อย่าคิดว่า เรา ไม่ต้องคิดอะไรแล้วหรือว่าไม่ต้องทำอะไรแล้วสบายแล้วนะคะถ้ายังไม่ตายยังตัดสินไม่ได้หรอกชีวิตของแต่ละคนพี่น้องจ๋าไปแล้วค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงถ้ามีความคิดเห็นยังไงหรือยายจ๋าพูดไม่ถูกใจยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้โอ้ยทั้งไอทั้งเฮานะคะมีหลายเรื่องราวไว้มาส่งต่อเนาะวันนี้มีอารมณ์ขอทำวิดีโอไว้หน่อยนะคะพี่น้องคะขอบคุณ FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามา FC ใหม่ที่เข้ามาติดตามนะคะทุก Subscribe เนาะทุก love ทุกไลค์นะคะที่เป็นกำลังใจให้ยายจ๋าเนาะขอบคุณค่ะไปแล้วพี่น้องค่ะโอ้ย I love you.